นิยายเสียงเรื่อง มายาลวง โดยวาดวจี ตอนที่ 23 หุบเหวของความทุกข์ เย็นนั้น สายันเฝ้าคอยจิตราด้วยความหวังว่า เธอจะกลับมาคุยให้เข้าใจกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของครอบครัว เธออาจจะรีบจัดการธุระให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมา แต่จนเวลาล่วงไปจนเลยเวลาที่เธอเคยกลับ ก็ไม่มีวี่แววว่าจิตราจะกลับ สายันประคองร่างเดินขึ้นไปบนห้องนอนอย่างคนที่หมดแรง ด้วยความทุกข์ที่ถาโถม ความรู้สึกเสียใจ น้อยใจ ที่คนเป็นเมียไม่ให้ความสำคัญ ทั้งๆที่เป็นเรื่องใหญ่ เธอคงคิดว่าเธอมีสิทธิ์จะใช้เงินอย่างไรก็ได้ คงลืมไปว่าครึ่งหนึ่งของเงินทองที่งอกเงยมา เขาเองก็มีส่วนและเป็นกำลังสำคัญเช่นกัน สายันรู้สึกเหมือนตัวเองไร้ค่า เขารักและทุ่มเทให้กับเธอและครอบครัวมาตลอด ในสมองของสายันเต็มไปด้วยเรื่องต่างๆ เรื่องหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาทำต่อเฒ่าแก่สมบุญ หรือนี่เป็นกรรมที่เขาเนรคุณ ภาพในหัวเขาสลับไปมา ทั้งภาพที่เห็นจากรูปถ่ายที่เพื่อนเอามาให้ดู ทั้งภาพที่เขาสร้างขึ้นมาเอง กระเจิดกระเจิงให้เขาจินตนาการไปถึงความไม่ซื่อของเมีย หรือเขาถูกสวมเขาให้แล้ว นานเท่าไหร่แล้วที่เธอทำแบบนี้ จิตราไปกรุงเทพกี่ปีแล้ว เธอติดต่อกับผู้ชายคนนั้นมากี่ปี ทุกอย่างวนอยู่ในหัว เขาเพลียแต่ไม่สามารถหลับตาลงได้เลย ทุกครั้งที่หลับตา ภาพต่างๆมันยิ่งชัดเจน เขารู้ว่าจะต้องพักผ่อนเพราะร่างกายและสมองเพลียเต็มที นับตั้งแต่วันที่เขาเห็นรูปนั้นจากเพื่อน เขานอนหลับไม่สนิทเลย สะดุ้งตื่นทุกครั้งที่กำลังจะหลับ วันที่กลับมาจากห้างคืนนั้น เขาได้หลับเพราะร่างกายเหนื่อยจากการขับรถ เพราะและการเห็นแค่รูป เขายังไม่ปักใจอะไรทั้งนั้น เพราะเป็นการถ่ายรูปโดยที่จิตราไม่รู้ตัว แต่วันนี้ข้อมูลที่เขาได้จากธนาคารทำให้เขาเครียดกินอะไรไม่ลงเลย เมื่อเสร็จงานและการโทรหาจิตรา มันยิ่งตอกย้ำความไร้ค่าของเขาในความรู้สึกของเมีย เขาล้มตัวลงนอนบนเตียง เขาอยากจะหลับเพื่อลืมเรื่องนี้ เพื่อว่าตื่นมาสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงความฝันเท่านั้น สายันจึงเอายานอนหลับที่เคยได้รับจากหมอมากิน และหลับไปเพราะฤทธิ์ยา เช้าวันเสาร์สายันตื่นขึ้นมาอย่างสลึมสลือเพราะฤทธิ์ยา เขาก็ค่อยลืมตาขึ้นมา เห็นพัดลมบนโคมไฟเพดานหมุนช้าๆ โคมไฟนี้เขาจำได้ว่า เขาและจิตราไปเที่ยวหนองคาย ไปเดินเลือกซื้อของที่ร้านตามริมแม่น้ำโขง จิตราเห็นโคมไฟช่อนี้ถึงกับหยุดและยืนมองอยู่นาน เมื่อเขาเห็นจึงพูดขึ้นว่า อยากได้เหรอแม่ อยากได้ก็ซื้อสิ ว่าแต่จะเอาไปติดที่ไหน ที่บ้านเราถ้าเพดานสูงพอที่จะแขวนได้ ก็มีแค่ห้องนอน เพราะเพิ่งทำใหม่ไป คิดอยู่เหมือนกัน มันสวยดี แปลกตรงมีพัดลมด้วย เอาไว้เปิดเบาๆ และไม่ต้องเปิดแอร์แรงมาก จะดีกว่านะสายันว่าไหม แต่ว่าเพดานเราจะแข็งแรงพอหรือเปล่า ตอนที่ทำบ้านใหม่ ไม่แน่ใจว่าเขาทำไว้ให้แข็งแรงไหม ซื้อไปเถอะ เดี๋ยวจัดการให้ เขายังจำได้ถึงความดีใจของจิตรา เมื่อมาถึงบ้านเขารีบจัดการเรียกช่างมาดูแลและติดตั้งโคมไฟช่อนี้ให้เรียบร้อย สายันนอนคิดถึงความหลัง แต่เมื่อรู้สึกตัวกลับสู่ภาวะปัจจุบัน เขารู้สึกเศร้า เพราะมันคือเรื่องจริง สิ่งที่เกิดกับเขาไม่ใช่ความฝัน เขารู้สึกเศร้า เหงา และโดดเดี่ยวจับใจ พลิกตัวเพื่อจะลุกไปอาบน้ำ ก็เห็นมีกระดาษมาวางไว้ที่โต๊ะหัวเตียง แนน ลูกสาวของเขานั่นเอง ลูกเขียนบอกไว้ว่า พ่อ หนูเห็นพ่อหลับก็เลยไม่ปลุก หนูจะมาบอกพ่อว่าหนูสอบเสร็จแล้ว แล้วจะเลยไปเที่ยวบ้านไอ้น้อยนะพ่อ คงกลับไม่วันจันทร์ก็อังคาร พ่อไม่ต้องห่วงนะ หนูไปกัน 4-5 คนกลุ่มหนูนั่นล่ะ พ่อดูแลตัวเองนะ แล้วเจอกันจ้ะ จุ๊บจุ๊บ ข้อความนั้นทำให้สายันยิ้มออกอย่างสุขใจ ความสุขของเขา แนน ลูกสาวคนเดียว แต่แล้วเขาก็สะดุด ลูกที่แม่ไม่ค่อยเอาใจใส่ดูแล ลูกที่แม่ไม่ภูมิใจ ไม่ผูกพัน ไม่เคยเลี้ยง จะรักลูกสักแค่ไหน จะรักลูกเท่าที่เธอรักผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย แค่คิดแค่นี้ สายันรู้สึกเป็นห่วงลูกสาวจับใจ นี่ถ้าเขาเป็นอะไรไป ลูกจะเป็นอย่างไร จะอยู่ยังไง ยายก็แก่แล้ว จะอยู่ดูแลหลานได้สักกี่วัน ตลอดเวลาที่อาบน้ำแต่งตัว ความคิดนี้วนอยู่ตลอดแทนความคิดเรื่องจิตรา เมื่อลงมาข้างล่างและเรียกลูกน้องมาสั่งงานแล้ว สายันเปิดลิ้นชักเอกสารที่เก็บเอกสารส่วนตัวขึ้นมาดู ส่วนมากเป็นสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่เขาเพิ่งคิดได้ว่าโอนเงินฝากทุกเดือน แต่ไม่เคยปรับสมุดธนาคารเลย เขาตั้งใจว่าวันจันทร์ที่จะถึงคงต้องไปทำธนาคาร ทำธุระของเขาเองให้เรียบร้อย สายันไม่อยากอยู่บ้าน เพราะทุกมุมบ้านมีแต่ภาพของจิตรา เขาจึงตัดสินใจขับรถไปเรื่อยๆ จนมาถึงริมแม่น้ำ เขาจอดรถและเดินไปริมตลิ่ง พร้อมกับทรุดนั่งลงบนขอนไม้ เขานั่งเหม่อมองสายน้ำ สัญชาตญาณเอาตัวรอดบอกเขาว่า เขาจะต้องไม่คิดอะไรมาก ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะเส้นเลือดแตก ก่อนที่จะได้ฟังคำอธิบายจากจิตรา เขาบอกกับตัวเองว่าต้องรอคุยกับเธอก่อน ดูจากท่าทางแล้วเธอไม่รีบร้อนที่จะมาคุย ไม่ใช่เพราะเธอรู้ตัวว่าเธอไม่ผิดหรอก แต่เป็นเพราะ เธอไม่แยแสความรู้สึกของเขาต่างหาก เขานั่งลงบนขอนไม้ใต้ร่มไม้ใหญ่ ที่กันแดดได้ดีพอสมควร การมาอยู่ใกล้สายน้ำที่มีละอองของความเย็น การได้ปล่อยใจล่องลอยไปกับกระแสน้ำที่ไหลเอื่อยๆ ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายลงอย่างไม่รู้ตัว เขาดิ่งไปกับความรู้สึกสบายนั้น จนไม่อยากรับรู้ความจริงที่โหดร้าย ลูกไม่อยู่ แต่ถึงลูกอยู่เขาก็คงไม่กล้าเล่าให้ลูกฟัง เขาไม่อยากให้ลูกเสียความรู้สึกต่อจิตรา อย่างไรเธอก็เป็นแม่ ลูกจะรู้สึกไม่ดีกับแม่ไม่ได้ แต่ถ้าอย่างน้อยถ้าลูกอยู่ ลูกคงจะช่วยพาเขาออกจากความทุกข์นี้ได้ แม้จะเพียงชั่วคราวก็ตาม ความทุกข์ของเขา คือการต่อสู้ระหว่างความจริงที่เจอ กับความอยากให้สิ่งที่เจอนั้นไม่เป็นจริง สายันโตมาอย่างลูกกำพร้า พี่น้องไม่มี ญาติที่มีก็ห่างกัน เขาเหมือนตัวคนเดียว ตลอดเวลาเขาฝันถึงการมีครอบครัวที่อบอุ่น การมีคู่ชีวิตที่เดินร่วมทางไปจนแก่เฒ่า เมื่อมาเจอจิตรา เธอคือคำตอบทุกอย่างสำหรับเขา เขาจึงยึดเธอเป็นหลัก ไม่เคยมีใครคอยเตือนเขาถึงความไม่แน่นอนของชีวิต ความผันแปรของใจคน ไม่เคยมีใครบอกเขาว่า อย่าเอาความสุขของตัวเองไปขึ้นกับการให้ค่าจากคนอื่น เมื่อเขาเผชิญหลักที่เคยยึดแปรเปลี่ยน เขาจึงรู้สึกเคว้งคว้างสเปะสปะ เขามองไปในสายน้ำจำภาพแม่ได้เพียงรางๆ เขารู้สึกคิดถึงแม่และรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งนัก สายันไม่รู้ตัวว่าตัวเองขับรถกลับมาถึงบ้านกี่โมง เมื่อกลับมาแล้วก็รู้ว่าจิตราคงไม่กลับมาอีก วันนี้บ้านปิดไฟเงียบ เขาเหมือนมีชีวิตอย่างลอยๆ เขาไม่อยากตื่น แต่ก็หลับไม่ลง คืนนั้นเขาต้องพึ่งยานอนหลับ และเพิ่มปริมาณขึ้นเพื่อให้ตัวเองหลับให้ได้ เขาพยายามประคองชีวิตเพื่อคอยจิตรากลับมา แล้วอธิบายให้เขาฟัง ถึงจะเป็นข้อแก้ตัว แต่เขาก็พร้อมที่จะเชื่อเธอ เขารอทุกนาที รอการกลับมาพร้อมคำแก้ตัวจากเมียรัก เช้าวันอาทิตย์ เป็นอีกวันที่สายันตื่นมาเพื่อจะเจอกับความทุกข์ ทรมานที่มันกัดกินใจของเขา ทุกคนมีสัญชาตญาณดิ้นรน เพื่อจะออกจากความทุกข์ทุกวิถีทาง คิดอะไรได้ คิดถึงใคร สายันไม่รอช้า เขาคิดถึงหลวงลุงจึงขับรถไปหาท่านที่วัด แต่เมื่อไปถึงลูกศิษย์ก็บอกว่าท่านรับนิมนต์ไปต่างอำเภอ จะกลับมาก็อีก 2-3 วัน สายันได้แต่เดินไหลตกขับรถออกจากวัด เขาคิดถึงเพื่อนรุ่นน้อง เล็ก แต่เขาก็ไม่อยากไปหา เพราะถ้าเล็กเห็นเขาในสภาพนี้ ก็คงจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่อยากให้คนนอกมารู้เรื่องในครอบครัว สายันจึงตัดสินใจไม่ไปหาใครทั้งนั้น เรื่องแบบนี้คนอื่นรู้ก็คงพูดกันสนุกปาก ตัวเขาจิตราหรือแม้กระทั่งแนนก็จะเป็นที่นินทา จังหวัดเล็กๆ ข่าวแบบนี้ไม่ทันข้ามคืนก็รู้กันทั่ว แล้วเมียเขา ลูกเขา และตัวเขาจะอยู่อย่างไร คิดได้ดังนั้น สายันจึงเลือกที่จะขับรถกลับมาบ้าน และไปหมกตัวอยู่ในโรงงาน เขาเดินดูรอบโรงงาน นานแล้วที่เขาไม่ได้ตรวจดูโรงงานอย่างละเอียด ระยะหลังเห็นว่าลูกน้องสามารถดูกันได้ เขาก็ไม่ค่อยลงในรายละเอียดนัก วันนี้ถือโอกาสที่คนงานหยุด เหลือเพียงบางคนที่ต้องเข้ามาเก็บงานให้เรียบร้อย เขาเดินดูรอบโรงงานด้วยความรู้สึกผูกพัน เขาสร้างโรงงานขึ้นมาด้วยความรัก รักแรกคือรักในฝันของผู้หญิงที่เขารัก เมื่อเธออยากมีโรงงานมีสินค้าของตัวเอง เขาก็ทำให้ และรักที่สองคือรักในงานที่ตัวเองทำ งานที่ตัวเองถนัด เขาจำได้แม้กระทั่งเครื่องจักรทุกตัวในโรงงาน รู้ถึงปัญหาและจุดเด่นของเครื่องจักรทุกเครื่อง การผลิตในทุกขั้นตอนของสินค้าทุกตัว บางตัวต้องใช้เทคนิคพิเศษ บางตัวเทคนิคที่ใช้กลับเป็นความรู้แบบชาวบ้านชาวบ้าน สายันหลับตาเห็นภาพการทำงานของโรงงานในทุกขั้นตอน วันนี้เขาได้เดินเข้ามาดู หลังจากที่ไม่ได้มาดูนานแล้ว เขาเดินดูและเห็นหลายอย่างที่จะต้องบอกให้ลูกน้องแก้ไข และหลายอย่างที่คนงานมองข้าม สายันอยู่ในโรงงานจนกระทั่งเย็นจึงกลับเข้าบ้าน ช่วงที่เขาอยู่ในโรงงานเหมือนกับลืมทุกอย่างไปทั้งสิ้น แต่เมื่อกลับมายังบ้านก็เข้าสภาพเดิม ความรู้สึกเสียใจมากกว่าเดิม หลังจากไปเห็นน้ำพักน้ำแรงที่เขาลงให้กับโรงงาน เป็นแรงหนุนให้จิตราร่ำรวยไปถึงฝันของตัวเอง แต่เธอทำเหมือนเขาไม่มีค่าใดๆเลย คงคิดว่าวันนี้ถึงไม่มีเขาโรงงานก็ทำงานได้ ผลิตสินค้าให้เธอไปขายได้อย่างไม่เดือดร้อน นี่เขาถูกหักหลังจากเมียของเขาเองหรือ มันมีแต่ความเจ็บ ความหดหู่เข้าครอบคลุม สายันดึงตัวเองดิ่งลงสู่หุบเหวของความโดดเดี่ยว สายันไม่กล้าโทรศัพท์หาจิตราอีกเลยหลังจากพยายามโทรหลายครั้ง แต่ละครั้งสายไม่ว่าง เขาไม่ใช่คนที่ชินกับเครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่ เขาจึงไม่รู้ว่าเบอร์โทรศัพท์ของเขาถูกบล็อกจากเมียรัก นับเป็นความปราณีที่เขาไม่รู้ ไม่เช่นนั้นหัวใจเขาคงร้าวรานแหลกสลายยิ่งกว่านี้ คืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เขาต้องพึ่งยานอนหลับและเพิ่มปริมาณ มันทำให้เขาหลับก็จริง แต่ขณะเดียวกันเขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาเริ่มมีอาการประสาทหลอน มึนๆ งงๆ เบลอๆ และหลับไปด้วยหัวใจที่อ่อนล้าเต็มที จบตอนที่ 23 ของนิยายเสียงเรื่องมายาลวง